สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำแพนเค้กพับไส้มะพร้าวค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนดูในเพจฝากกดติดตามเพจและกดไลค์เพจด้วยนะคะ ขนมตัวนี้นุ่มหอมค่ะ ตัวแป้งไม่หวานแต่ไส้หวานกำลังดีค่ะ เรามาเริ่มจากการหั่นใบเตยค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นเป็นน้ำใบเตยค่ะ ปั่นใบเตยกับน้ำให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วจะกรองให้เป็นน้ำใบเตยเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมที่จะทำไส้ขนมค่ะ เริ่มจากมะพร้าวทึนทึกขูดฝอยค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ จะผสมแป้งข้าวเจ้ากับน้ำเปล่าค่ะ ผสมให้เข้ากันดีค่ะ เอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายของการกวนไส้ค่ะ ยกขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะงวดค่ะ พอน้ำเริ่มงวดแล้วใส่แป้งข้าวเจ้าที่เราผสมกับน้ำไว้เมื่อกี้ค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าส่วนผสมจะแห้งและสามารถปั้นได้ค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ยกลงแล้วพักทิ้งเอาไว้ค่ะ ส่วนผสมของตัวแป้งค่ะ เริ่มจากการร่อนของแห้งค่ะ ร่อนแป้งเค้กกับผงฟูค่ะ ตามด้วยไข่ไก่1ฟองค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์1ค่ะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วเริ่มใส่นมข้นจืดค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยเข้มข้นของเราค่ะ แล้วพักทุกอย่างไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ครบเวลาแล้วเราจะกรองค่ะ จะใช้น้ำมันหรือเนยก็ได้ค่ะ ทากระทะค่ะ แล้วเราใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะในการทอดขนมค่ะ แล้วใช้กระบวยค่ะ ตักขนมลงไปทอดเลยค่ะ เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ จะหยอดแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ตามสะดวกเลยค่ะ จะสังเกตยังไงว่าแป้งควรจะกลับด้านได้แล้ว แป้งจะเป็นรูๆค่ะ เป็นรูเป็นฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้ค่ะ สามารถกลับด้านได้แล้วค่ะ พอกลับด้านแล้วทิ้งไว้สักครู่ค่ะ แล้วตักขึ้นเลยค่ะ สุกแล้วค่ะค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะพับด้วยเครื่องทำเกี๊ยวแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่ามันแตก หน้าตาออกมาแบบนี้ค่ะ ขี้เหร่ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาพับมือแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็น่าทานไปอีกแบบค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแผ่นแป้งค่ะ แพนเค้กพับสูตรนี้ แป้งไม่หวานนะคะ แต่ไส้หวานกำลังดีค่ะ หอมกลิ่นใบเตยค่ะ ทำง่ายค่ะ ให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ